ฮัลโหล เดี๋ยววันนี้จะสอนเรื่องชนิดของพอลิเมอร์นะจ๊ะ เรื่องไม่ยากเก็บคะแนนปังๆ สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับวันนี้พี่กัปตันนะจะมาสอนเรื่องชนิดของพอลิเมอร์ บอกว่าพอลิเมอร์มีกี่ชนิด มีอะไรบ้าง แยกแยะชนิดจิตจะลักษณะให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้เข้าใจว่าพอลิเมอร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอ่ะในเรื่องของชนิดของพอลิเมอร์นะครับจะชอบออกข้อสอบเก้าวิชาสามัญนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายที่ควรเก็บคะแนนที่สุดแล้วถ้าเทียบกับเรื่องอื่นว่าง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ต้องพูดก่อนว่าพอลิเมอร์เกิดจากอะไร พอลิเมอร์เนี่ยมันเกิดจากคำคำหนึ่งครับ มันชื่อคำว่าโมโนเมอร์ โมโนเมอร์ในที่นี้คือหมายถึงที่เป็นสารเคมีตัวเล็กๆ แล้วสารเคมีตัวเล็กตัวเนี้ยหน้าตาเนี่ยเหมือนหรือต่างกันก็ได้ แต่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันต่อกันเป็นลักษณะเป็นยาวๆ ว่าว่าง่ายๆนะ สมมติก้อนเนี้ยก้อนกลมๆก้อนเนี้ยคือก้อนของโมโนเมอร์ตัวหนึ่ง หรือเป็นสารเคมีก้อนเล็กๆตัวหนึ่ง ซึ่งพี่กัปตันไม่รู้หรอกว่าก้อนนี้ตัวอะไรนะครับ แต่รู้ว่าเป็นสารเคมีก้อนเล็กๆตัวหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับก้อนเล็กๆเหล่านี้ครับ มันก็ทำหน้าที่ในการเชื่อมโยงกันเป็นลักษณะแบบนี้ เออ คือเหมือนนางอะต่อกัน แล้วต่อกันแบบในปริมาณที่เยอะๆ เยอะและซ้ำหรือต่างกันก็ได้นะ ต่อกันเป็นสายโซ่ยาวๆ พอมันเป็นสายโซ่ยาวปุ๊บ จากปกติคำว่าโมโน โมโนแปลว่าหนึ่งถูกต้องไหมแต่ถ้าสมมติว่าต่อกันเป็นหลายๆ หรือยาวๆ มันเลยกลายเป็นคำว่าโพลีเมอร์ มันเป็น feeling เหมือนแบบโมโนเมอร์หลายๆตัวต่อกันเป็นสายโซ่ยาวเลยเรียกว่าโพลีหลาย โพลีแปลว่าหลายใช่ปะเออ แล้วเมอร์ก็มาต่อกันเป็นโพลิเมอร์ โดยโพลิเมอร์เนี่ยมันก็จะมีชนิดที่แตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าโมโนเมอร์ในการต่อของมันเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ชนิดของโพลิเมอร์เนี่ยเลยแบ่งแยกออกเป็น สอง ชนิดให้น้องๆเนี่ยจำชนิดแรกนะครับก็คือจะเป็นชนิดโฮโมโพลิเมอร์อ่ากับชนิดที่สองครับจะเรียกว่าชนิดโคโพลิเมอร์ น้องต้องเข้าใจก่อน สองอันเนี้ยต่างกันนะครับ จุดต่างกันนิดเดียวเองเลย วัดกันที่โมโนเมอร์นั่นแหละครับ ถ้าสมมติเป็นพวกโฮโมโพลิเมอร์หมายความว่าหน้าตาโมโนเมอร์ครับเป็นหน้าตาเดียวกันซ้ำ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 เห็นปะมันเกิดจากโมโนเมอร์แล้วก็ต่อกันไปเรื่อยๆเป็นสายโซ่ยาว อันเนี้ยจะเรียกเป็นโพลิเมอร์ประเภทโฮโมโพลิเมอร์เกิดจากโมโนเมอร์เพียงแค่หนึ่งชนิด แต่ถ้าสมมติว่า สารของเราเนี่ยมันเกิดจากการต่อกันของโมโนเมอร์ แต่โมโนเมอร์ของเราด้านมีความหลากหลาย เออ มีความหลากหลายของโมโนเมอร์อ่ะสมมติมันเป็นแบบนี้เห็นปะ มันไม่ได้เป็นการรวมกันของโมโนเมอร์เพียงแค่หนึ่งชนิดแหละ แต่มันเกิดจากการที่โมโนเมอร์สีน้ำเงินกับโมโนเมอร์สีเหลืองรวมกันกลายเป็นสายโซ่โพลิเมอร์ อันเนี้ยจะเป็นโพลิเมอร์ที่เป็นประเภทโคโพลิเมอร์ ก็คือไม่ได้เกิดจากโมโนเมอร์หนึ่งชนิด แต่เกิดจากโมโนเมอร์สองชนิดขึ้นไปอ่ะเพราะฉะนั้นนี่แหละคือชนิดของโพลิเมอร์ แยกแยะออกไหมโฮโมกับโคโพลิเมอร์ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของจริงกันดีกว่านิดหนึ่งนะฮะให้เห็นจะๆกันไปเลยอ่ะถ้าน้องเห็นโครงสร้างนะครับ เวลาเราเจอเนี่ยเราต้องตัดสินใจจากโครงสร้างที่เราเห็นแบบนี้ละนะครับ โครงสร้างที่เราเห็นแบบนี้นะครับ เราจะดูได้ไงว่าเป็นโฮโมหรือโค ดูจากก่อนที่มันจะเป็นแบบนี้นะฮะน้องต้องย้อนกลับไปดูสารตั้งต้นมันว่าตั้งต้นของตัวเนี้ยคืออะไร ซึ่งถ้าพี่กัปตันไปเขียนตั้งต้นนะครับน้องต้องไปเรียนปฏิกิริยาการเติมหรือตรงนี้ก่อนนะฮะแต่พี่กัปตันจะเขียนให้ดูก่อนเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอลิเมอร์ชนิดนี้เห็นปะว่ามัน subscript N subscript M ในที่นี้คือหมายถึงโอ้โหมีอีกก้อนเนี่ยครับซ้ำกันหลายๆจำนวนต่อกันเป็นโซ่ยาวสายหลายๆจำนวน ซึ่งจากการสังเกตนะครับจะทำให้รู้ว่ามันเกิดจากโมโนเมอร์ชนิดนี้ครับเป็นแค่ตัวเดียว โมโนเมอร์ตัวเดียวหน้าตาตัวเดียวต่อกันเป็นยาวๆซ้ำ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 ประเภทนี้เลยเป็นเรียกว่าเป็นประเภท โฮโมพอลิเมอร์เห็นไหมเห็นไหมเออดูแค่นี้เองครับแต่ถ้ามาดูตัวนี้ครับดูตัวนี้นะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นตรงนี้มันมันเป็นหมู่ฟังก์ชันของเอสเตอร์แล้วตัวหมู่ฟังก์ชันของเอสเตอร์จะถูกตัดออกครับตรงนี้พอถูกตัดออกปุ๊บน้องดูครับมันจะเกิดจากการรวมตัวของสองโครงสร้างถ้าดูเผินผิวๆเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวเดียวกันแต่แท้จริงแล้วตัวนี้ครับมี C เพียงแค่สองตัวแต่ตัวนี้มี C สามตัวเห็นปะแสดงว่าแท้จริงแล้วโมโนเมอร์ตอนเริ่มต้นนะฮะเกิดจากการที่สองตัวเนี้ยรวมกันและสลับกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพอสองตัวนี้รวมกันและสลับกันไปเรื่อยๆมันไม่ได้เกิดจากเพียงแค่หนึ่งโมโนเมอร์แล้วแต่มันเกิดจากการที่สองโมโนเมอร์ขึ้นไปรวมตัวกันกลายไปเป็นโพลิเมอร์ดังนั้นโพลิเมอร์ประเภทนี้เลยตัดสินว่าเป็นประเภทโคโพลิเมอร์ถ้ามีหลายชนิดตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปเราเรียกประเภทนี้ว่าเป็นประเภทโคโพลิเมอร์โฮโมคือเหมือน โคคือต่างแค่นั้นเองครับจบ นี่แหละการแยกชนิดของโพลิเมอร์ดังนั้นข้อสอบออกนะครับข้อสอบก็อาจออกถามตรงๆเลยครับว่าสิ่งที่น้องเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นโคโพลิเมอร์หรือโฮโมโพลิเมอร์แยกชนิดให้ได้แค่นั้นเองครับจบบิงโกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่กัปตันด้วยนะครับแต่ถ้ามีคำถามตัวไหนสงสัยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่กัปตันจะขึ้นมาตอบเองนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็จบด้วยความสวยๆเช่นเดิมครับด้วยคำพูดที่ว่า เคมีจงยอมน้อง เปิดใจนะครับแล้วไว้เดี๋ยวเราพบกันครับสวัสดี คอร์สเรียนเคมีออนไลน์ของพี่กัปตันอัปเดตใหม่ Chemistry Course Online Class น้องจะสามารถเข้าใจเคมี สอบเคมีได้คะแนนดีขึ้น เข้าใจเนื้อหาที่ตัวเองกำลังเรียนอยู่ และสามารถใช้ต่อยอดสอบสนามใหญ่ๆ ได้อีกมหาศาล และที่สำคัญพี่กัปตันอัปเดตข้อสอบใหม่ปี หกสาม ปี หกสี่
ท่านบอยพี่ชาญ
ว้าย
โอเคนะ T สอง V สองส่วนด้วย T สองเขาต้องการสมการนี้ใช่ปะพี่จะดูแล้วว่าพี่ต้องการใครพี่ต้องการใครต้องส่วนด้วย K หนึ่งตรงปะเร็วปะ
เน้นเรียนสนุกเข้าใจมากกว่าท่องจำ
มันจะมีเรื่องเล่าแล้วก็มีทริคต่างๆนะครับในการจำครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถทำโจทย์แล้วก็เข้าใจเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้นครับ
พี่กัปตันสอนแบบไม่มีกั๊กเลยนะคะ บอกเทคนิคต่างๆ เนื้อหานี่แน่นมากๆ
พี่กัปตันอะเทคนิคการสอนดีสอนแซ่บแล้วก็แบบพลังเหลือล้น
คนไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้
คือตอนมสี่เราได้เกรดสองแล้วแบบเรามาเรียนตอนมห้าเทอมสองคือเราได้เกรดสี่เลยนะคะทุกคน
จากเด็กคนหนึ่งที่ได้เกรดสอง งจุดห้า กลับกลายมาได้เกรดเคมีเกรดสี่ค่ะ มันเป็นอะไรที่เราภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะ
แถมทุกคอร์สได้รับหนังสือฟรีส่งตรงถึงหน้าบ้าน หากใครสนใจทักแชทสอบถามโปรโมชั่นกับแอดมินได้เลย รับรองเรียนสนุกคะแนนปังปุริเย่แน่นอน เคมีจะไม่ยากถ้าน้องๆ เปิดใจ